สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เอาแม่นหยังนี่ เอา เอา หัวตะตกใจ มื้อนี้ยังมีกิจกรรมจับสลากของรางวัลค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องๆเด็กๆกำลังเอาของมาลงทะเบียน โอ้ย ของคือมีแต่ตาฮักตาฮักแท้ มึง อุ้ย อยากได้เก้าอี้อันนี้ เก้าอี้นี่น่าสนใจ หลิว เออ นี่เด็กๆทยอยเอาของมาลงทะเบียนกับพี่แป๋ว
ตกใจอย่างดีเนาะ
อุ้ย ซ้ำ
แตก ตกใจค่ะ
ก็เลยตกใจค้าง กระเทียมมาแตก
มันเลยตั้งตกใจก่อน
เอาผู้ใดพาไปดื้อสันเด
เบิดแล้ว
เออ เอ้ย โอ้ย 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 เอาบ่แตก เออ นั่น แตก
เบิด
เอามาแต่เทศกาลงานหยัง เอาให้ถามแหน่
ซื้อมาแต่บ่ทันปีใหม่ แต่ว่าอยู่เทิงรถ จนว่าเขาเซาเล่น
ไปเอาของขวัญมาแม่ ไปเอามาลงทะเบียนแม่
ของขวัญอยู่รถ เอากุญแจ
ไปเอา สิไปอันพากย์เสียงคือกัน โอ้ย เบิ่ง อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวก็จะเอาแอปพลิเคชันยางก่อนเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บก็จังเอา
น่ะ เห็นบ่ สนุกแล้ว มื้อนี้สนุกแล้ว มีจับสลากของรางวัล มาลุ้นว่าผู้ใดสิได้ของผู้ใด ของขวัญข้างในเป็นอีหยังแน่ มาลุ้นกัน ไปค่ะ ไปเอาของขวัญค่ะ ไปเอาของขวัญมาลงทะเบียน วันนี้อากาศเย็นๆ ค่ะ บัตร 140 บาทติ
แม่น
มื้อนี้ค่ะ บัตร 140 ค่ะพี่น้อง สนามมาไปง่ายมาง่าย ติดถนนใหญ่ถนนดำ สนามบักอย่างกว้าง หม่องจอดรถก็กว้าง เนี่ย โอ้ย มื่นพระเอกอะไร <laughs> ตื่นไปเบิ่งสภาพดูนั่นน่ะนะ ไม่มีเสียงด้วยเนี่ย สู้ๆ นะ พากันเป็นหวัด เป็นไข้ เป็นหวัด นั่น เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าอัตโนมือ มาจับสลาก โอ้ย ทีมเวทีก็กำลังเร่งมือ ใกล้แล้ว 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 สู้ๆ เด้อ ทีมคอนวอย ทีมเวทีเฮาก็ได้ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว สนามกว้างมากวันนี้นะคะ สนามกว้างมาก วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านโนนสว่าง ตำบลกุดจิกค่ะพี่น้องค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show เฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศดีดี อากาศกำลังเย็นๆ ออกมาโต้ลมหนาวนำกัน ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจ นี่ครัวเรา โอ้ย กล้องคือบ่โฟกัส นี่ครัวเฮาอยู่นี่ เบิ่งน้องต้นหลิวได้อิหยัง ถือได้บ่ เดี๋ยวสิถือไปให้ดอก ทยอยเอาไปมันสิตก เดี๋ยวมันสิตก เอาไปเทื่อละอย่าง เดี๋ยวสิถือไปให้ มา เอาอัน เออ เอาเนี่ย นี่ติของขวัญน่ะ
แม่น
เบ้ย
เหลืออันเครื่องมุง
ถือซ้อนกันไปติล่ะ มันจั่งถือได้ สิถืออันนี้ไป มันจั่งเอาไปเบิด ถือโทรศัพท์ไว้เทิงกล่อง พี่น้องคะ เฮากำลังเอาของลงจากรถสิไปเอาไปเข้าเต็นท์ มาฮอดงานสักพักแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ กำลังอัปโหลดคลิปอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ก็รอรับชมคลิปนะคะ ไปบัดนี้
หายไหมอะวันเนี้ย
หนูกินยาเป็นเทคนิคหนู
โอ้ย กินไปเยอะจังยา
ป๊าด
หนูว่าหาย
กินยาให้มันพอดี
มันยิ่งจะดื้อยาน่ะ
กินให้มันพอดี กินหลายกะดื้อยาเด้อ
ยาอะไร
ยาไปหาหมอคลินิกมาเขาเอาให้
ไปพักผ่อน พักผ่อน มื้อแลงสิได้ขึ้นทัน เออ เนี่ย ตอนเนี้ยเดินเล่นเนี่ย มันจะไม่หายเนี่ย ไปนั่งพัก เดี๋ยวตอนกลางคืนก็ขึ้นทำงาน นี่แผนกขนเอาขนลงแล้ว แผนกขนก็ขมักเขม้นค่ะพี่น้องค่ะ ขมักเขม้น เร่งมือกันทำงาน มื้อนี้ทำการแสดง 3 ทุ่มสอดแจ้งคือเก่า โอ้ย สองสาวเหี่ยวไปนี่ เหี่ยวไป
เหี่ยวแล้ว
<laughs> เหี่ยวแล้ว เริ่มมืดแล้ว เออของขวัญไหม ไปค่ะเราเอาของไปวางก่อน เอาของเข้าเต็นท์ไปวางซะก่อน โอ้ยมื้อนี้กองหินขี้หินขี้ดินหลายย่างต้องระวัง ต้องมีร่มปากแตกแล้ว
ฮึบฮึบเอาไปแล้วบ่
ไปลงทะเบียนไป ได้เบอร์หยัง
20เบอร์20
เบอร์20
ต่อล้อสิได้เบอร์หยัง
ไปฟ้าวไปเอาตลอไปลงทะเบียน
ไปค่ะพ่อพ่อแม่ค่ะ
ไปเบิ่งทางย่างมันเป็นขี้หิน ก้อนดิน เต็นท์อยู่ใกล้ร้านขายน้ำพอดี เอาไปลงทะเบียน เอาไปลงทะเบียน มื้อแลงเรามีจับสลาก อู้นั่นนั่นหมื่นแฮ่งว่าตั่ว
โอ้ ย
สิได้ปากแตกอยู่ดอกมื้อนี้ ลงทะเบียน ลงทะเบียน อู้ย ของขวัญแหม สนุกแล้ววันนี้
เนี่ยก็ บ่เลยทำมา
ใส่เบิ่งได้เลขหยัง
ได้เลข26
26
นี่นะคะพ่อแม่ค่ะ
ได้เลข26
26 26วางตรงไหนอ่ะ
วางได้เลยลูก
วางโลด วางโลด เออ เพิ่นสิหาเอาดอก
วางได้เลย พอจับได้
ไป
26ต้นเลี้ยวขอสิวางสิตะกี้หลากับมาหยิบไปมู
เออ
แมนมันจะได้จำได้ว่าของตัวเอง
จะค่อยหาเห็นไว้
ใช่ แม่จะไม่หยิบให้จะให้เจ้าตัวมาหยิบเอง
เออ
พอหยิบเสร็จปุ๊บก็จับต่อ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ รอติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
ตลก